สวัสดีครับทุกคนผมเต้ยเองครับแน่นอนครับทุกคนวันนี้ตัวเองก็ได้มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Brookhaven กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็หลังจาก EP ที่แล้วนะครับทุกคนตัวเองก็ได้ทำการหาลูกอมนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปแลกรถตามเทศกาลวัน Halloween นั่นเองพอเราจะกดทำภารกิจใช่ไหมครับทุกคนเราเองก็ต้องกดคลิกตรงนี้แต่ว่า Easy กับ Hard เนี่ยเต้ยหาไปแล้วเหลือแค่ Medium กับ Extreme แล้วก็อันนี้เนี่ยเต้ยอ่านไม่ออกนะครับทุกคนมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ฟังจากหลายคนพูดแล้วเขาบอกว่าอันนี้หายากโคตรๆก่อนที่เราเนี่ยจะไปหา Medium กับ Extreme นะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปตามหาลูกอมนะครับทุกคนเราไปดูบ้านที่เขาอัปเดตกันดีกว่าอันนี้เขาอัปเดตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ว่าไปดูจากช่องอื่นๆเนี่ยเขามีการรีวิวกันด้วยใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าเขาเพิ่งอัปเดตไหมหรือว่ามีนานแล้วไม่แน่ใจทุกคนแต่เหมือนกับว่าจะเคยมีแล้วอ๋อ เหมือนบ้านหลังนั้นแหละที่เราโดนแบนเมื่อคลิปที่แล้วน่าจะอัปเดตใหม่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นรีวิวบ้านก่อนละกันภายในบ้านบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นบ้านธีมแบบคาวบอยนิดนึงก็จะมีคอกม้าด้วย คอกม้าใช่ แล้วก็จะเป็นเบาะที่เราเอาไปนั่งกับม้านะครับทุกคนแล้วก็ ชั้นล่างก็จะประมาณนี้มีห้องน้ำด้วยตรงนี้ ห้องน้ำก็เล็กๆกระทัดรัดดี ไปดูชั้น2กันดีกว่า ชั้น2จะมีอะไรบ้างเนี่ยชั้น2โคตรสวยอ่ะชอบนะชั้น2ชอบดีแต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าเราปวดท้องอ่ะเราเองก็ต้องวิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นมานอนต่อต่อไปเราเองก็ไปรีวิวสวนหน้าบ้านกันดีกว่าสวนหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ทุกคนมีโรงม้าด้วยประตูข้างใหญ่พอสมควร แล้วก็จะมีคอกม้า แล้วก็สามารถเข้าไปอยู่ได้ เดี๋ยวนะ โจรก็สามารถที่จะขโมยม้าเราไปได้รีวิวจบแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะไปตามหาลูกอมกันต่อนะครับทุกคนอ๋อคนไหนนะครับทุกคนที่อยากจะเป็นเพื่อนกับเต้ยในเกม Roblox เนี่ยก็ add ชื่อมาได้นะครับทุกคนชื่อตามนี้เลยและนี่ก็คือโปรไฟล์ Roblox ของเต้ยนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนใครคนไหนนะครับทุกคนที่สนใจที่อยากจะวาด fan art ส่งให้เต้ยเนี่ยก็ส่งได้ทาง IG นะครับทุกคน IG ของเต้ยชื่อตามนี้เลยหรือถ้าหาใครหาไม่เจอทุกคนก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับทุกคนตัวเองก็ทิ้งลิงก์ IG ลิงก์ TikTok ลิงก์แบบเต้ยเนี่ยเข้าไปเล่นต่างๆด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ใครนะครับทุกคนที่สนใจที่อยากจะวาด fan art แล้วก็ส่งให้เต้ยนะส่งได้ทาง IG นะครับทุกคนไว้เต้ยจะไปดูนะครับโอเค เริ่มภารกิจกันเราเองก็จะมาหาแบบ medium ก่อนนะครับทุกคน medium มันให้หา20อัน นี่ไงเจอแล้ว มันมีเสียงด้วยอะตอนเก็บ มันน่าจะมีมั้งแถวๆนี้ มีไหมไม่มีหรอ ได้ละ ตรงไหนต่อ นี่ไง ตรงไหนต่อเสียงเต้ยแหบมันรู้เป็นไร เจอแล้วเอาลืมเก็บ เจอแล้ว มันมีเสียงด้วยอะเวลาเราเก็บไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าน่าจะไม่นะดูจากท่าทางแล้วต้องใช้เวลาในการหาพอสมควร เอ๊ะ ไอ้จิ๊บเอามานั่งตรงนี้ทำไมอ่ะดีนะที่เห็นน่ะอ๋อ ดีนะครับที่เห็นเราก็เห็นด้วยตรงนี้ แล้วก็ตรงหน้าศูนย์รับเลี้ยงเด็กนี่ ตรงนี้ ตรงไหนต่อ มีตรงไหนอีกหรือเปล่า โรงเรียนน่าจะมีนะครับทุกคน นี่ไงตรงโรงเรียน แล้วก็ตรงโรงพยาบาลตรงนี้ เก็บได้แล้ว ไปตรงไหนต่อดี แถวนี้น่าจะมีบ้างแหละ อ๋อ หมอน แถวนี้ก็คงมีบ้างแหละสำหรับใช่เปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไอเราก็ตาถั่วไปหมดแล้วนี่ไง ได้ นี่ นั่นไง เกือบมองไม่เห็น เกือบไม่เจอ อีก2อันเท่านั้น เฮ้ย อีกอันเดียว อีกอันเดียวอยู่ไหน อีกอันเดียว เอ้ย นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว ได้แล้ว ต่อไปเราก็ไปหาระดับยากนะครับทุกคน ยาก แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คืออันนี้ มา พร้อมหาแล้ว โอ้ มันให้หาตั้ง 25 อัน เราจะหาเจอหมดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ข้างหลังหรือเปล่า อุ๊ย ไม่มีเหรอ เอ้ย ยังไงใช่ไหม เออ ใช่ เจอแล้ว ตรงนี้ปกติไม่ค่อยมีคนออกมาซ่อน ลองลงไปดูไหม ยังไง เจอแล้ว สระว่ายน้ำคงน่าจะมีบ้างแหละ น่ามีไหม มีไหม อ๋อ นั่นไง มี เห็น นึกว่าลูกแตงโมนะเนี่ย ไม่รู้เจอไหม โอ้ นั่นไง นั่น นั่น เห็นแล้ว ตรงศูนย์เด็กเลี้ยงมีไหม หวังว่ามีแหละ หวังว่ามี เอา เข้าไม่ได้ เอา เฮ้ย กว่าจะเข้าได้ เราก็ยังไม่ได้ไปดูข้างบนเลยนี่ เอา ทำไมเราถึงเดินนะ ช่างเหอะ แค่แป๊บเดียว เห็นพอดี เราต้องดูรอบๆอันนี้ก่อน เพื่อจะ นั่นไง บันไดจงมา ใช้บันไดคุ้มจริงเลย อึ๊บ ได้แล้ว เราไปหาทางไหนดี สนามบินมีไหม ไม่มีหรอ นั่นไงเดี๋ยวแล้ว อู่ซ่อมรถคงน่าจะมีบ้าง ใช่ไหม นั่นไงมี เอ้ย แถวไหนต่อกันครับ มันจะเห็นอยู่ข้างใน ตาไม่ได้ฝาดใช่ไหม ครับผมนะ เจอด้วย มีเหรอตรงโบสถ์ ลองดูรอบๆแล้วกันเผื่อ นี่ไงเจอ เรามาดูที่โรงพยาบาล มีบ้างแหละบ้าง ไม่ เจอ เหมือนจะ เอาบันไดจงมา บันไดจะช่วยข้าได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เจอแล้ว เอ้ย กระโดดไม่ได้ ฮึบ อึบ ได้แล้ว ห้องสมุด อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นกาแฟ มีเปล่าแถวเนี้ย ถ้าหาเต้ยไปดูใน TikTok มันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับทุกคน ใช่แน่นอน เออ อันนี้เปล่า ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง โอ้โห อุตส่าห์ลงทุนใช้บันไดนะเนี่ย สุดท้ายมาแอบอยู่ตรงนี้ ไม่ธรรมดา เนียนเหลือเกิน เกือบมองไม่เห็น อึ๊บ ได้แล้วลองดูในโรงพักอีกครั้งหนึ่ง มันต้องมีแหละ ต้องมีไม่มีนะห้องนี้ ห้องนี้ไม่มี ตรงไหนบ้างที่มัน ยังไงเจอแล้วมันต้องมีบ้างแหละแถวๆนี้ สถานีดับเพลิงเห็นเขาบอกว่ามันอยู่แถวๆนั้นกันแต่ว่ามันหายากนิดนึงเราเองก็ต้องใช้ความสามารถค่อนข้างที่จะสูง แค่ไหนก็เจอแล้วต่อไปนะครับทุกคนเราเองก็ต้องเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้านะครับทุกคนตรงนั้นที่เราเนี่ยกำลังจะเข้าไปนั่นเอง เจอ เฮึบเฮึบ ได้มาแล้วต่อไปนะครับทุกคนเราก็ไปที่ร้านอาหารนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันอยู่ในนี้กัน เอ้ย มันจะเจอนะ ยังไงเจอแล้วเหลืออีกแค่4อันเท่านั้นแล้วก็เจอแล้วนี่เราต้องลงทุนมาหาในโลงศพเลยเหรือเนี่ยเอาเหอะ ฮึบ เอา ได้แล้วอ่ะต่อไปเราไปตรงไหนกันต่อดี เหลืออีกแค่2อันเท่านั้นแล้วก็เจอต่อไปนะครับทุกคนเราลองไปที่ร้านสะดวกซื้อกัน เผื่อมันมี เจออีกแค่1อันเท่านั้นแล้วเราก็จะเจอ เจอแล้วหาครบแล้วนะครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนเราเองก็จะไปหากันแบบยากแบบโคตรโคตรยากแบบยาก นี่ทุกคน เราเองก็จะมาตามหาแบบโครงกะโหลกกันมันต้องมี เจอแล้วอันนี้ตัวเองก็ดูผ่านๆจากช่องพี่นิวเอวาเกมนะครับทุกคนเขาบอกว่าต้องกระโดดตรงนี้แล้วมันจะเจอ โอ้นี่ไงโอ้โหกระโดดสูงเลยจะจับได้ไหมเนี่ย ได้ ได้มาแล้วไปตรงไหนกันต่อดีอะทุกคนอันนั้นไงนั่นไงเจอแล้วมันก็จะอยู่ตรงซอกนั้นแล้วเราก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเก็บไปต่อบ้านหลังที่36กันนี่แหละทุกคนนั่น ใช่หรือไม่เจอแล้วเฮ้ยเราต้องมาเอาสิ่งนี้ แล้วก็ไปขายกลับมานี้ ขายประตูนี้ชั้นแรก เข้ามาแล้วโอเคเราต้อง เหมือนสายลับเลยปฏิบัติการอย่างงี้ทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไปได้สิว่าแตกแล้วต้องไปตรงนี้ แล้วมันจะมีอะไรอยู่หรือเปล่า โอ้ ทางนี้แล้วจะเจออะไรไหมมาระเบิดกันเถอะทุกคน 3 2 1 มีไหมแถวนี้นั่นไง เฮ้ยไหนๆก็มาถึงแล้วเอาเงินไปด้วยแล้วกัน ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ออกทางนี้ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ อึ๊บได้ไม่เอาดีกว่ากลัวตายเอ้ย อึ๊บ ผ่านมาได้ต้องระเบิดแล้วแหละ อ้าว ระเบิดได้เหรอเนี่ย แถวนี้ไหม เออ เจอแล้วต้องมีเอากว่าจะตกไม่ได้ตกไม่ได้แล้วเฮ้ย เจอหน่วย CIU ด้วย CIA CIU ช่างมันเถอะ เขาปฏิบัติการอยู่งานอยู่ด้วย <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยมาเปล่า ตามมาด้วยไปแล้ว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 โอ้ยวุ่นวายจริงกับไปเครื่องอันนี้เฮ้ย อึ๊บ มีไหม เอาได้มาแล้วไปกันต่อต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนแล้วเราเองก็จะเจอ อึ๊บ นั่นไงเจอแล้วเกือบหาไม่เจอนะเนี่ย ยังไงเจอแล้ว อึ๊บอึ๊บ เจอแล้วเจอสิ่งนี้เอาไว้ใช้ในการหาลูกอม ต้องหากระสอบก่อนที่นอนนั่นแหละ พอดีเลย เก็บได้พอดีเหมือนเห็นอยู่นะเหมือนเห็นอยู่นะเหมือนเห็นอยู่นะ ต่อไปก็ไปตรงข้างบนตรงชั้นผลิตเงิน ต้องมีแหละ ผลิตเงินมี อันนี้เปล่าแถวๆนี้นั่นแหละ อันนั้นไงเจอแล้วต้องเล็งดีๆกว่าจะตกได้ หรือว่ามันอยู่แถวๆนี้กันหรือเปล่า เจอ เสียงอะไร ตกใจหมดเลยต่อไปนะครับทุกคนเราเองก็จะมาหากันที่โรงพยาบาลอยู่แถวๆนี้ไหมนี่ ยังไงฮึบได้มาแล้วต่อไปเราเองก็ต้องไปข้างบนกัน เห็นว่ามันอยู่ตรงนี้เราต้องปีนขึ้นไปชั้นดาดฟ้า จะเจออันนี้แล้วก็ต้องกระโดดกระโดดได้แล้วปีนยากปีนเย็นนั่นตกอีกโอ้ยกว่าจะเข้ามาได้ ยังไงเจอแล้ว เฮ้ยอีกอันนึงมันอยู่ตรงแถวโรงเรียน เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วเอาขึ้นมาได้ บันไดจงมาแค่มีบันไดชีวิตของเจ้าก็ง่ายขึ้น แล้วมันจะเราต้องมาตรงนี้ไหม เจอ เจอเอ้ย เจอแล้ว24อันต่อไปเนี่ยเขาว่าต้องมาตรงนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นทางลับ หยิบไฟฉายขึ้นมาหน่อยแล้วกันสองไม่เห็นอ๋อสองไม่เห็นมองไม่เห็น ห้องลับ แถวนี้เปล่า อ้าว ไม่เจอเหรอ นี่ไงเจอแล้วกว่าจะหาเจอได้แล้วเนี่ยนั่นไง ฮึบเก็บได้แล้วนี่ไง สไลด์ลงมาแล้วก็โดนพอดีเอ้ยมันเห็นแป๊บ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  มันเห็น นั่นไง ต้องได้เอา อีกแค่นิดเดียวเองนะเนี่ยนิดเดียวจริงๆช่างเถอะเรื่องได้แล้วดำน้ำฮึบ ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีกอันนึงแถวนี้นี่แหละ เจอแล้วแล้วเราเองก็ต้องมาห้องคนขับแล้วเราก็เห็นตรงนี้แล้วก็เก็บมีไหม มี อีกแค่2อันแล้วก็เจอแล้ว หาเอาเรื่องอยู่นะในการหาเนี่ย มีไหมครับทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยอิฟ เอา เหลืออีกแค่อันนึง อีกอันนึงเห็นเขาว่ามันอยู่แถวเนี้ยทุกคน ลึกลับด้วย ต้องเข้าถ้ำนะครับทุกคน ไฟฉายจงมานี่ไงทุกคนมันจะมีร่องอยู่ แล้วก็เข้าไป ตรงนี้ อันนี้ก็เปิดออก เจอแล้ว นี่ มันเป็นแบบเหมือนยานพาหนะนะครับคนเหมือนแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ปรับความเร็วได้ถึง200นะครับผม ว้า หน้าตาก็ดูเอาเรื่องอยู่นะ มันเหมือนยังไงอะทุกคน มันอธิบายไม่ถูกว่ะ เฮ้ย แต่ก็ชอบนะ มันดูต้วมเตี้ยมดี อันเท่ๆกันดีกว่า นี่ไงทุกคน ระดับเท่ โคตรเท่ เดี๋ยวเสริมความเท่ให้ นี่เป็นไง โคตรเท่ เท่โคตร ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยไหนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม